บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านายกังวาน ภู่มณีขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขลตเต จันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเม ตาลุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชลถะละวิสเม ยักขคันทพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตาอัฏฐายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยามะ อุปสัง กมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตอัตโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัลละภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุถาสาละถีวะเนตานิคะเหตวาอิลลิยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคัง อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอต เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกะโลถะภาสิสามีติเอวัมพันเตติ พันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมะกะมะนุสิโลกมะนุกัสสามิ สิโลกะมะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา <coughs> เยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถู สีหาวสัลลินา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนะ มะนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวะเนกปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะเตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอะมะนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอะถะสตลิง สตังเอเกสหัสสานัง อะมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสภาพุตาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตะ สหัสสาวะยักขาภุมมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาวเหมวตายักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตอิเจเตโสละสสะหัสสายักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสัง ยักขานังปะยิลุปาสติ คุมพิโลราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตลัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโววันทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโววันทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตลัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสกสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอลาวันโนมหานาโค โสปาขสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหารันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนามัชปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป วหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธาทานเวคสาเวจะ เวปจิตติสุจิตติจะ เวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังภสัพเพเวโลจะนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกา วสุนังวาสโวเศโถสกโกปาขะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะ อาลิตกาจะโลชาจะอุมมาบุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนพเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐอัฏฐาคูอารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาละคชามิสกาจะยะสัสสิโน พนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นานามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะ ปะวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะ อสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิธิตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทเสถะอิสลาอาคูปัจเจ กะวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาภิ อภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถะลาเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตาละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาโสปัจจุทาวัตติสังกุโธอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะ จักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสะเตชะสา รัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปัสสีเทวา นารายะปารเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนณเมรุราชภูนรชีชัยชัยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจำปา ทินาคะภูลคันถกชัยชัยคัจคนนตุลงสุกาลภุชงสีหพยคทีปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณสิทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชายา ชัยชัยสันตินสัทธาชัยชัยมังคลาลัญญาภวะเคชัยชัยวรุณยเขชัยชัยลักขเสสุละภุชเตชา ชัยชัยพัมเมนทคยาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชัยชัยพัมมาสุลักโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะไตโยจะกุเวโรวนุโลปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทตละตะโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะ ทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชะ พุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสวัทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุท สัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิถังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตวานรพันตเตปทักขิเนเต อัฏฐารัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโลคาสุขิตาโหนถาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ สัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวะลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหังตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอานากปินทิกัสสะอาราเมตละโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติ พทันพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทามะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทนติบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาตีตังนานะ นานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถติตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิทามนุภรูหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าใน ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา <coughs> เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะ สังเวคปัจเจเวคขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว ดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi.